ตัดผมใหม่เหมือนเด็กลงแล้วดูแล้วทรงผมโนบิตะด้วยแต่ตอนผมไปบอกผมไม่ได้บอกเอาทรงโนบิตะนะแต่ว่าช่างก็ตัดทรงโนบิตะให้ผมตอนผมเดินออกจากร้านมาผมเกาหัวแล้วก็ดูกันที่ทรงมันไม่ใช่ทรงที่ผมคิดไว้เลยไปลุยที่เดิม
ใหญ่เกิน
รอบนี้ไม่มีใครเลยว่ะ
มีบนหัวสี่คน
ไหน ไหนวะเอาสี่คนนี้แค่
เนี่ย
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
สี่คนจะไปคาถามืออะไรมึงวะถูกปะ
เออยัดเลยปะ
สัตว์มาแปดก็ยังไม่คาถามือเลยวะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไหนวะไปไหนแล้ววะ
มีมากี่ตีวะ3-4 ตีอ่ะไอ้ยะ
เมื่อกี้แค่ไม่กี่ตี้เองเฮ้ยมัน
ไปไหนเลย
ลงโซนหลังเว้ยเก็บของแล้วไปหามันเฮ้ยมันมาบ้านนี้แล้วคนนึงสองตัวน่าจะสองตัวที่กูได้ยินอ่ะ อ๋อกูเจอแล้วที่ขึ้น
Okay.
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาชาร์จ
เอ้าฟุกหาแล้ว
มันมาชาร์จเพื่อน
ทันปะช่วยทันไหมบอส
มี ชุบ
เฮ้ยแถวกูก็มีว่ะบอสสวยสวย
ได้
มึงอยู่ชั้นไหนวะ
ชั้นล่างชั้นล่าง
ตัดไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
มันโอ้ย เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยมันมาสองตัวเลย
ไอ้บอสค่ายตัวนั้นเสร็จก็หมดแล้วมั้ง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวมาเป็นไร
เหี้ยแม่งมาหนอกตรงกูแล้วกูวิ่งติด
ไม่ตอนนี้เหลือกี่คน
เหลือคนเดียว
กูฆ่าไปคนหนึ่งกูฆ่าไปคน
ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งเหลือหนึ่งเฮ้ยเหี้ยคนต้นเรื่องแม่งไม่ยอมตาย
<laughs>
มันแข่ง เฮ้ย ตาย
เหี้ยมันตกเนาะไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยมันกระโดดลงมาน็อก
มันออกไปแล้วดิ
Hello there.
ไอ้เชี่ยนี่กวนโอ้ยวะ
I'm dying. Help me.
<laughs> ชุบก่อนชุบก่อนเพื่อนจะตายแล้ว
อยู่ลมหายใจสุดท้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนแอกตายไปแล้วอ่ะแอกช่วยเพื่อนไม่ได้ไอ้เหี้ยจะตายอีกไอ้สัตว์เฮ้ยเชี่ยมันหนีเกิน
เหี้ย โอ้เฮ้ยรถมาว่ะ
รถมาเหี้ยแล้วมันขับหนีสัตว์ มันขับหนี
อ้าวไม่เหี้ยไม่ได้เสียงรถเหรอวะ
เฮ้ยใช่มันขับหนี
ในเมืองเราอ่ะ
ขับล่ามันเหรอ
โอ้ผมตายคนเดียวพี่
เหี้ยไอ้คนแอกตายแล้วอ่ะ
ตายไง
แอคการ์ดแอคการ์ด
แอด แอดไง
มึงกูบังให้มึงนะเพื่อนปกป้องมึงนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอ้ยจำชื่อมันได้ปะเฮ้ยเชี่ยมันขับกลับมาแล้ว
เฮ้ยเออมา โอ
พอ้
ย
แต่เดี๋ยวมันก็ต้องเข้าวงอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวเราเอารถเข้าวงไปดักมันก็ได้นะนี่ไงนี่ไงได้มอไซค์แล้วพี่จะไปอยู่ทีมไหนครับยังไม่รู้เลยครับยังไม่ได้ตัดสินใจเซ็นเลยครับ
Okay.
มาสร้างทีมบางขวางกันไหมครับ
ทีมอะไรนะ
อืม
บางขวาง
ใครเป็นคนจ่ายตังค์
นี่ไงเบอร์ 3
ฟอร์มทีมพง
ตอนนี้เงียบเหงาวะไอตัวแอคเราตายอย่างงี้
อืม
แอคอาร์แอคอาร์
ตายก่อนเลย ทิ้งเพื่อนตายก่อนเลยอ่ะ
เฮีย กูบังตัวชาร์จมาซ้ำมึงให้เนี่ยมึงก็มาว่ากูอีก
อ๋อ
ปกป้องเพื่อนจนตัวตายแล้วแขวกกูซ้ำด้วยพอกูตาย
เฮ้ย
ยิงเรียกว่ะ
หน้าเราเลยหน้าเราเลย เชี่ยมึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามีคนมา
Another one. Another one.
เบอร์สามไม่ทำอะไรเลยมันจะเก็บของอย่างเดียว
And another one.
เฮ้ย
หมด
โอ้
โอ้โห ฟรีๆเลยเบอร์สามเก็บอิ่มแล้ว
เบอร์สามทำให้ผมตายครับพี่ดี้ทำไงดี
เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
โดนลูกซอง
เว้ย M4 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 เก็บแล้วเก็บแล้ว
ใต้บ้าน
โอเคโอเคโอเค
บอกทำเหี้ยอะไร งงไหม
บอกไปงั้นแหละ
เหรอบอกให้รู้ว่ากูได้อย่างเงี้ย
ใช่บอกให้รู้ว่าเรามี M4
จะเล่นด่านแรกวะ
ไม่เก็บอ่ะไม่เล่นเว้ยไม่ด่านนี้เจอคนเยอะไงชอบ
รุ่นใหญ่อะ คนตายเร็วมันรอน
ไม่นานด่านนี้ไม่นาน
สงสาร
เฮียที่หลังมึงก็อย่าตายสัส
ดูเพื่อนดิ
กูไม่เคยขอให้มึงตายเพื่อน
ผมไม่รักเพื่อน
เออ เพื่อนเขายังไม่ตายกันเลย
ที่หลังจะไม่รักเพื่อนแล้ว
ใช่ ไป หารถไปกัน
โอเค
มันจะโดนหลังเองปีนี้มีเอ้ยไอในโฉนดขายประกันหน่อยมีคนอยากซื้อ
เออเอา
เร็วโปรโมทให้เรา
บอส
ขายประกันหน่อยอย่างเงียบดิวะปกติก็ชอบขายประกันให้เพื่อนไม่ใช่เหรอ
วันนั้นมันขายกูอยู่แบบ เฉยๆเลยอะ
ขายประกันหน่อย มีใครสนใจประกันเบ้ามีใครสนใจประกันไหม
อะไรนะ อินบอสสนใจได้เลยครับเดี๋ยวผมทักไปครับ
ไม่
ใครซื้อมีจัด meeting กับ D2E ครับส่วนตัวเลย
ยังไม่อยากกินที่นี่ เฮ้ยมีคนเฮ้ยเห็นเหรอวิ่งอยู่ เฮ้ยมันวิ่งมาทางนี้แป๊บนึงมันจะวิ่งมาทางนี้มันจะวิ่งมาทางนี้ โว้ยบอทมาทำไมก็ไม่รู้ น็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ยน็อก
นี่เห็นประโยชน์ผมยังครับ
จัด
เฮ้ยระเบิด
โอ้โหโดนกูอีก
<laughs>
ไป first aid พอละ เฮ้ยเดี๋ยวชุบเสร็จแล้วค่อยออกไปซัดมันนะออกขวาเลยเดี๋ยวดี้ออกซ้ายให้
เฮ้ยนั่นน่ะ
เฮีย
เล่นกันเลยเล่นกันเลยเล่นกันเลย
ไปนึงเติมยาก่อน
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เชี่ยเน็ตมา
ตาย
นี่วิ่งมาทางนี้
อีกแล้ว
มึงตายยากจังนะเบอร์สาม
หนังเหนียวจัดอะ
ตายแล้วก็ไม่เหนื่อย
โอ้
ไม่ตาย
อยู่
ก็คือตั้งแต่ซื้อประกันไปก็คือหนังเหนียวจัดอะ
เหี้ยพวกกูไม่
ของดีอะอ่ะ
ไอ้เหี้ยประกันมึงเท่าไหร่วะสัสกูจะ
สนใจ
เออ
ได้ซื้อบ้าง
ถ้าเกิดมึงซื้อไปมึงไม่ต้องมาปั๊มยาตอนแข่งเลย
เฮ้ยมันออกขวามาแล้วมันออกขวามาแล้วหาแล้ว
น้อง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 
ออกขวามาตัวนึงออกขวามาตัวนี้คนนึง
โอเค
เดี๋ยวกูซ้ายไปเลยปุ๊บ
ทำยาก่อน แป๊บนึง
มึงไหวเชื่อกูปะ
ฮะ ไหวไหวไหว
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
มึงไหวไม่ต้องไปฟังมันหรอกไปเลย
กูซื้อประกันมากูไม่กลัวแล้วเพื่อน
เออไปเลยเพื่อนอย่าให้ประกันกูเสียชื่อ
<laughs> พร้อมแล้วบอกโอเค
เออผมไม่
หลังต้นไม้ไอ้หลังหินหลังหินขวาอยู่ขวามึง
เออเออโอเคโอเค
ขวาเหี้ยอยู่ตรงนี้
และ นั่นแหละ
ก็ ก็ไม่กลัวแล้วทีนี้
เฮ้ยที่เราแม่งโหดจัด
ตีประกันนะตีประกัน
ก็ดูไว้
ดูไว้ครับ
มีประกันจะไม่ตายซื้อไว้นะทุกคนประกัน
มีประกันคนมีประกันเขาจะไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่มี
หนังเหนียวจัดอะ
ประกันบริษัทอะไรไว้สัตว์
สถิติ
ถึงสัตว์ ประกันบริษัทอะไรมึงอะ
เหรอ ของเอ็ดนาครับของเอ็ดนา
ติดต่อได้นะครับ
ใช่พิมพ์ไว้เลยครับไปซื้อจากเพจ D2E มี meeting D2E ครับ
ไม่มี เห็นเลยนะ
บุ
ไอ้ยังไปหารถกดมันไม่
กถึงบ้านเลยครับ รอมาเกือบ20 นาทีแล้วเนี่ย
รอ
นั่งดู
เรื่อง
เพื่อนวิ่งไปวิ่งมาก็แช่งให้ว่าเมื่อไหร่จะตายว่า
ว่างๆก็ทำงาน
ไม่จะตายได้ไงวะไอ้เหี้ยประกันมึงประกันดีขนาดเนี้ย ประกันอะไรวะเหี้ยกูถามจริง ประกันที่มึงขายกูประกันอะไร
อยากเล่นเกมมาที่ ไม่ได้ขายมึงเลย
ไม่ขายกูเหี้ย
นะฮะกล่าวหากูว่าเพื่อนไม่ครบอีก
ไม่ขายแล้วกูมีประกันได้ไงเดี๋ยวยิงครับเดี๋ยวไปหาจุดยิงก่อนแป๊บนึงขายเก่งขายเก่งคนเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วประกันที่วันนั้น โทรมา
นะ
ไอ้เหี้ยที่มันโทรมาขายประกันอะประกันชื่ออะไรที่มึงคุยกับกูอะ
ไม่ได้โทรมั่วไอ้เหี้ยไม่ได้โทรมั่วเป็นบัตรเครดิต
เออ
ไอ้แค่นี้เหี้ยประกันที่มึงขายอะไอ้สัส
กูประกันสุขภาพ เฮ้ยมีคนมา
คนมาคนมาคนมา
ไหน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 
เลยข้างหน้าเลย
หลังกำแพงมาชิดแล้ว เฮ้ย ได้เออ
ที่ไหนอ่ะกูที่ไหนดู
กลัวที่ไหนอะ
เฮ้ย จริงว่ะ
ดีครับประกันดี
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้ย
AW
ใช่เหรอโอ้เล่นเลยเล่นเลย
อะดิ
ใช่
ดูคิวมีโบร
มึงเป็นมือสไนไม่ใช่หรอ
ไม่แต่กูถือยูจีอยู่ไง
ไม่เบอร์สามมามือสไนเลย
เอาเบอร์สามเบอร์สไน
อืม
ตอนแรกกูชอบถือสไนสองกระบอก
ใช่เหรอโหดเกินมีสาระไหมนี่เฮียทำจริง
เออ ก็ เอาคาไปชาร์จบ้านเขาอะจำได้อยู่
ไม่ ปืนกลยิงบ่อยแล้วไง
เมื่อก่อน เจ็บมือเจ็บนิ้วเหรอ
อืม เออ อืมมันสั่นไงมันสะเทือนเวลายิงอ่ะ
เลยยิงเยอะนะ
ถ้าไม่มีประกันเบอร์3ตายไปนานแล้ว
นี่
ใช่
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่แล้วซื้อประกันอะไร
ผมบอกเลย
ประกันดีครับประกันสุขภาพครับติดต่อเบอร์2ได้เลยครับพิมพ์ทิ้งไว้เลย
มา
นะครับ
เดี๋ยวผมจะติดต่อไป
คือผมไม่ได้โปรโมทอะไรนะแต่คือของจริง
ไป
เอ้ย
ไม่ตายสักที
พี่ได้ข่าวว่า
ประกันดีประกันดี
อยาก ใช่อยากตายก็ไม่ได้ตายอ่ะซื้อประกันกับเพื่อนผมอ่ะ
ได้ข่าว ได้ข่าวแล้วทีมอะไรแล้วต้องเซ็นสัญญามึงกับเบอร์สาม
อะไรนะ
เบอร์สามมีทีมจะมาเซ็นสัญญาเลย
ยัง
จะไปเป็นโปรลีกแล้ว
ประ กันจะขาย ประกันจะขายอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอคนมานะไม่หาคนแล้วเดี๋ยวตายเอาที่หนึ่งเจอคนแล้วบอกนะ
Okay.
<coughs> แขวนหลวงพ่ออะไรครับ
ได้
<laughs> ไม่เขามีประกันเขาซื้อประกันอยู่
ใช่
ใช่ครับประกัน
ผมซื้อประกันปุ๊บผมขายพระหมดเลยอะ
ประกันอะไรนะ
ไม่แขวนแต่
<laughs> ประกันคุ้มครอง
ไอ้เหี้ย
<laughs> ตายแล้ว
ของจริง
อุ่นใจเลยเลิกเข้าวัดเลย
แถมยันมา ล้มไม่เคยตายขนาดระเบิดมาซ้ำยังไม่ตายเลยเมื่อกี้
แรงนะ
เดี๋ยวรอวงนี้ปิดก่อนนะครับวงมันจะเล็กแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นง่ายขึ้นคนมันจะได้โผล่มาเพราะถ้าเราหาเราเดี๋ยวเราไปเจอ4คนเราจะตาย
โบสมีพระจะซื้อประกันด้วยเนี่ย
<laughs>
จริง
ที่ขายประกันช่วงนี้หลวงพ่อประวิตรมาแรงโอ้ใช่ใช่ช่วงนี้มาแรงไม่ไหวใส่แล้วง่วงนอนหลับบ่อย
รถมารถมา
เฮ้ยเชี่ยชิบหายมันทิ่มแล้ว
รถว่า
โอ้โหแม่งไม่น็อกเลย โอ้เสียดายว่ะแม่งไม่น็อกเลยเอาวงเรา
รถมาข้างหลัง
เอ็มร้อยแล้วป่ะ
เฮ้ยยิงยิงยิงมันอย่าให้มันเข้า
จอด
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
จอดตรงไหนอะจอดหมู่บ้านมะ
จอดบ้านจอดในบ้านเลย
ถอย
โดด
มาถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ย
โอ้อย่าไปกลัวดิ
วิ่งมาทางนี้แล้ว
ไปแล้ว
เอ็นเค
โอ้โห
ไหว
มันมีแค่2คนบ้างเมื่อกี้น่าจะเอาแม่งเลย
ใช่ ไปเลย
มันอยู่ชั้นไหนอะ
น่าจะอยู่ชั้น 1
มันอยู่นอกบ้านมันอยู่นอกบ้าน
ไม่อยู่ห้องน้ำ
ระเบิดมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เออระเบิด
โลกไม่กี่ลูกเนี่ย
6 ลูก
ถอยมาถอยมาถอยมาเล่นบ้านนี้ถอยมาเล่นบ้านนี้
เนี่ยมันอยู่นอกบ้านอ่ะมึงเห็นปะ นี่อย่าห้ามนะ
เฮ้ยโอ้โห ไม่น่าเลยว่ะโอ้โห
เฮ้ยโอ้ยไม่โดนเลยนะ
โอ้โหแม่งไม่ตาย
เฮ้ยมันมี สองตัวเออใช่ใช่
ยิงตายเลย
ใช่
สองตัว
เสียดายว่ะแม่งยิงแม่งไม่น็อก
เสียดายไม่น่าเอาไปเลย โทษทีซื้อประกันแล้วห้าว
เหี้ยลมตั้งกี่รอบเพิ่งจะมาตาย
ห้าวไปหน่อยประกันไม่ครอบคลุมอ่ะ
เฮ้ยมันน็อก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 
อ๋อ เอ้ยเหี้ย ล้อหลอกที่ไหนเลย
เออ
เอ้ย
ขาดส่งไม่ได้เลยนะประกันอ่ะ
ขาดส่งแล้วก็งอแงอย่างเงี้ย
เออ
ขาดส่งที่นอนเลย
มึงขาดส่งเหี้ยมึงต้องไปต่อสัญญาก่อน
เชี่ยกูเสียเวลากับตี้นี้ว่ะ กูยิงไม่ได้กูมองไม่เห็นเอ้าเชี่ย
ถึงที่10ตัวปะ
ถึง
ว่าตายก่อนเฮ้ยแต่มุมแม่งดีสุดเลยเฮีย
อีสัตว์ปากทำด้วยอะไรเนี่ย
ทำไมตอนแข่งไม่
ครอบคลุมหลายอย่างเลย
วงไม่เห็นเข้ามาหาอย่างงี้บ้างวะ
ไม่รู้อ่ะ กูก็ไม่เข้าใจ
ก็ลืมซื้อไง
เดินซื้อวงเหรอ
ซื้อประกัน
มันอยากให้มึงฝึกปั๊มยาหรือเปล่ามึงลองวิ่งออกไปปั๊มยาดูดิ น่าจะที่หนึ่งอะถ้ามึงวิ่งออกไปปั๊ม
เชี่ยมันอยู่ชั้นไหนวะ
ตรงหินไม่อยู่แล้วนี่ หินตายไปแล้ว
ไม่มันเหลือ3คน
ตีบ้านสองมา
ไม่รู้ว่ะ อ๋อหินอยู่ข้างล่าง
มาตีบ้านสอง เริ่มมีกี่
หนึ่งหนึ่งครับ
เชี่ยนี่มันอยู่ไหนวะ
ก้อนวะ
お前はもう死んでいる。
ไม่ได้แดกกูหรอก
何？ Surprise, motherfucker.
เออสัตว์
เว้ย
แม่นึกว่าแม่งคนละตี้
เอ๊
กูก็ไม่วิ่งหอดบ้านทุกคน
ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว
ได้เคปแล้ว
เฮียเรายังนาน
<laughs> เออจริงทำไมตอนแข่งวงวีแคนดี้ไม่เคยเข้าเลยนี่อยู่เฉยๆวงแม่งเข้ามาอยู่นั่นแหละ
โอ้ไอ้เฮีย กูลงครึ่งกูรอครึ่งชั่วโมงเต็มเต็ม
<laughs>